สบายดีพี่เพล่ชาเน็ตขอต้อนรับสู่รายการให้สาระคดีตอนนี้ลุงสิขอเล่าเลื้งเล่าของผู้ชายคนหนึ่ง จะมีนีเพื่อต้องตายคือแม่ค่อยอีนั้นคือคำว้าของทรายธรรมดาคนหนึ่งที่เฮดเดอร์ซาโลกได้เห็นเป็นทีประจกักษ์ว่ามีจะเป็นต้องโลยก็สามารถซ้อยคนอื่นได้เขาคนนั้นคือการิมูลฮากเก้ทรายเซาอินเดียอายุ53ปีเป็นกรรมกรในโซนซาหแห่งหนึ่งในรัฐเบงกอตเตะเวนตกย้อนไปเมื่อประมาณเศร้าปีก่อนในสงรปี 1, 1995แม่ของการิมูลได้เจ็บป่วยและจะเป็นต้องได้ส่งถึงห้องมอโดยโดนแต่ห้องมอนั้นอยู่ห่างออกไปอีประมาณ45กิโลเมตรเราได้เต้นแลนหารถจักจันหึ่งงเพอแมข เล่าไปถึงมือหมอยังปลอดภัยแต่ก็น่าเศร้าที่ทุกคนในหมู่บ้านก็ล้นแต่ฐานะยากจนมีมีครอบครัวเลื่อเล่ยที่จะพ่อมีรดจักกหรือลดใหญ่เป็นของตนเองแม่ของกาลิมูลก็เลยเสียชีวิตลงโดยมิทันได้หอดมือหมอด้วยซ้ำหลังจากที่เขาได้สูญเสียแม่ไปกาลิมูลได้ตั้งเจอไว้วะจะมีมีเพอจะต้องตายย้อนมีมีลถไปห้องหมอคือก็แม่ของเขาแต่สําหรับเราเองกันยังคืดมีอ้อว่าสิเฮ็ดแนวเลิศและมือหนึ่งก็มีคนในโซนซาแห่งนั้นซึ่งเป็นมู่ของกาลิมูลเองได้มมมดสติิในนรระหวว่่าาาางกกกเเเ็ลลููยค นั้นไปคอหึ้นรถจักรของโฮนาอยู่ศูนย์และกระแลนไปส่งจนหอดห้องมออย่างปลอดภัยพ่อมาหอดปี1998การิมูนเฮดเวฮิบโฮมเงินพ่อที่จะซื้อรถจักรได้ขั้นหนึ่งและเล่ากับเลิมซ้อยเหลือคนในหมู่บ้านที่เจ็บป่วยและต้องการไปหาหมอด้วยการซ้อนรถจักรพาไปห้องมอและกระไซแพรหรือผ้ามัดตัวของคนเจ็บติดกับตัวเล่าเองเพื่อป้องกันการตกจากบอ่อรถในระยะเวลาลายปีที่ผ่านมาการิมูนได้ซ้อยชีวิตหลายคนในหมู่บ้านของเราโดยมีเคยเฮกห้องค้าตอบแทนแม้แต่รู คนในหมู่บ้านกาตนักเห็นถึงความสําคัญของการกระทําของลาวผู้นี้ก็เลยได้ประกอบโซนเติมน้ํามันลดเฮอหรือว่าอ้อเงินซ้อยผู้ละเล็กผู้ละน้อยเวลาที่รถลาวเปเพข้าวของกัลริมูนได้เป็นทีหูจักไปหลายหมู่บ้านไกลเคียงเห็นเฮอเวลามีคนเจ็บเป็นที่ต้องการส่งห้องหมอแต่มีมีรถก็ได้แลนมาหาลาวและลาวก็ได้เฮอความซ้อยเลยยังเต็มเจอกับทุกคนนอกจากหมู่บ้านของเราเองแล้วกัลริมุนยังได้ซ้อยเลยอ,อีหลายหมู่บ้านในรัศมีศั่กิโลเมตรเรื่องลาวของกาลริมูนได้เป็นข้าวโด่งดังไปทั่วโลกและเห เธอปัจจุบันได้มีผู้เจอบุญออกแบบรถจักรแบบพิเศษเธอกับเล่าื่อคนส่งคนเจ็บส่งห้องหมอโดยเฉพาะและกะติดตั้งถังออกซิเจนแบบซุกเซินไว้เธอเพื่อความสะดวกสบายในกรณีที่คนเจ็บต้องการออกซิและปัจจุบันการีมูลก็ยังคงเป็นจิตอาสาที่ฮับไซทุกคนอยูคคือเก่าซึ่งในระยะเวลากว่าส้าสองปีที่ผ่านมาการีมูลได้ซ้อยเหลือชีวิตคนไปแล้วกว่า5,000คนการีมูลได้บอกว่าเราได้เงินเดินจากการเป็นกรรมกรยุ่โซนซ่านั้นเดินละประมาณ5,000รูปีหรือประมาณ5 0 0 0 0 0กีบ5000,000ไปไป ลและเราจะแบ่งเงินประมาณ1,000รูปีหรือประมาณ1 0 0 0 0แสนกีบไว้สำหรับการบํารุงรักษาและเซอร์น้ํามันรถและบางครั้งก็มอบเงินจํานวนนั้นให้กับคนเจ็บที่ฐานะยากจนแท้ๆการีมูนฮาเก สตยผู้นี้ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าการที่เฮาจะซ้อยเลอแบ่งปันเพินมนุษย์นั้นมีจะเป็นต้องล่อเฮอตัวเองโลย่ยแต่สิ่งสำคัญแม็นต้องหูจักคำว่าเสสระซึ่งมันได้โซนทางกับคนโลยบางคนที่ยิ่งโล่ยเท่าเลอย,ยิ่งมีพ่อเท่านั้นยิ่งต้องกอบกวยและกืนกินจนมีหูจักความหมายของคำว่าแบ่งปันหรือเสสระนั้นเป็นสิ่งที่ยั่งยืนว่าความสีวิไลของสังคมมีดิเหตุหืธอจิตเจอของมนุษย์ในสังคมนั้นๆสีวิไลตามและตัดภาพมาที่สังคมเล่า,าลยๆ ย่างที่ผ่านมามีขอยกตัวอย่างกันแล้วกันในสี่หาปคุอวยแต่ก็มีคนรวยบางคนที่ตนเองมียูมีกินมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแต่เวลาพบคนที่เขาทุกหญ่าปะะมองแทนที่สีมีน้ําเจอจิบเจอแบ่งปั่นกับเขาสงสารเขากับเอาเปรบเขาซ้ํายกตัวอย่างเวลาคนทุกหญ่าหาเสากินคํามาขายนอไม้ทงละห้าพันกีบกันยังไปต่อเขาว่าสามทงสิบพันซะสี่ทงสิบห้าพันซะทั้งที่หูอยู่แกเจอว่ากว่าสีได้นอไม่นอหนึ่งน่ะมันหน่าลำบากสำเลยต้องย่างจากกิโลเมตรเส้นที่จะถืงงงองูแงวกกรรปอองงคบัเต้า แขยยุ่งกับปานั้นแต่เขาก็ต้องเสงีงเพราะเขามีมีทางเลิอกและหลายครั้งที่คนทุกข์เหล่านั้นต้องได้ลดราคาเฮอยตามการต่อรองของผู้มีอันจะก,กินขนาดเขาทุกข์ยกว่าเจ้าลําบากกว่าเจ้าเขายังหุจักแบ่งปันเฮ้อเจา้าใดนะ่ะแต่เจ้าก็มีคดสีแบ่งปันพี่อกระพวกเขาเลยทั้งๆท,ท,ที่ชีวิตนั้นมีอยู่มีกินสุขสบายกว่าเขาเป็นร้อยเท้าพันเท้าอันนั้นเป็นสิ่งที่น่าละอายที่สุดคนโลยแบบนี้เป็นคนโลยที่มีน่านับถือแต่เป็นคนที่น่าลังเกจด้วยซ้ำไปและถ้าเฮ้า ใดคือกับการิมูลผู้นี้ถ้าเฮาทุกคนสำนึกได้เถงคํำวา้าหักแพงแบ่งปันสังคมล่าประเทศเล่าจะกลายเป็นสถานที่ที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งในโลกโน่ยนี้ขอขอบเจอ